สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
อ๋อวันนี้มีเคสจริงๆแล้วของพี่เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะติดโควิดอยู่ตอนนี้ที่ดูแลอยู่ก็ประมาณ 6-7 คนละ
อืม ค่ะ
ก็จะมีเคสต่างๆไปคือรุนแรงกับ
ค่ะ
ไม่รุนแรงมากคือติดแต่ว่าสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้แต่เคสที่จะนำมาวันนี้คือ
ค่ะ
เป็นเคสที่รุนแรงมากคือคนท้อง8 เดือน คนนี้อายุ
อ๋อ
30มาเนาะทีนี้โชคดีที่ว่าโชคร้ายที่ติดโควิดแต่โชคดีที่พี่สาวเขาอะทานตัวอูมิเนี่ย
ค่ะ อืม โอเค
ตัวเนี้ยเขาจะทานตัวนี้อยู่
ขยับมาที่หน้า
เขาจะทานตัวนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วทานอยู่ทางบ้านทีนี้เขาก็มีความศรัทธาในตัวอูมิเนี่ยมากเลยมากถึงขนาดพอคุณแม่เขาโทรมาบอกว่า
อืม ค่ะ
น้องสาวติดโควิดเนี่ย8 เดือนเนี่ย
ค่ะ
แล้วอาการเริ่มออกแบบมันเร็วมากเลยคือพอรู้วันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้รับจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสแล้วก็หายใจไม่ได้หายใจไม่ได้นั่นหมายความว่าคือก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องให้ออกซิเจนแบบเครื่องใหญ่อะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย ดูสภาพแล้วตอนนั้นนะอายุครรภ์ได้36 วีค36 วีคเนาะจะคลอด
ค่ะ
เดือนกันยาก็คือสิงหากันยาเดือนหน้า เพ
ค่ะ
ราะถ้าเป็นไปได้หมอเขาไม่อยากเอาเด็กออกก่อนถูกไหม เขาก็อยากจะให้ครบครรภ์แต่สุดท้ายก็ต้องดูเขาเรียกว่าความปลอดภัย
อืม
ก่อน ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือลูกแต่ก็คงจะดูลูกเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ความที่ว่าพี่สาวเขาว่าคือศรัทธาในตัวอูมิเขาทานมานานแล้ว เขาขับรถจากนนทบุรีมาเอาพูดแล้วก็เสียงสั่นเขาขับรถจากนนทบุรีมาเอาอูมิที่บ้านพี่4
ค่ะ อา
กล่อง
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปส่งไม่ได้ส่งเคอรี่ด้วยนะเอาไปส่งรถเขาเรียกว่ารถประจำทางเพื่อจะให้ถึงบ้านภายในเร็วที่สุดภายในวันนั้นอ่ะก็คือเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็พอเอาไปถึงปุ๊บแม่ก็เอาไปให้ทานที่โรงพยาบาลเลย ก็ตอนนั้นก็คือมันต้องนอนเตียงก็สายระยงระเยงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ทาน
อืม ค่ะ
คือบีบตอนก็เป็นไข้ด้วยเนาะคนป่วยเนี่ยก็เป็นไข้ด้วยไข้ขึ้นสูงเขาก็บีบแบบ
ค่ะ อา
ทยอยบีบแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆให้เรื่อยๆอ่ะ ให้เรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ค่ะ
ก็เขาเรียกถามเขาว่าให้ยังไงเขาคือไม่ได้กินหมดซองอ่ะก็คือถ้าบีบได้ก็บีบ ทยอยบีบไปอาจจะทีละครึ่งซองสรุปแล้วคือวันหนึ่งเนี่ยเขาทานให้5 ซอง ถือทั้งวันพอมีไข้มีอะไรแต่ว่าที่มหัศจรรย์เลยคือ
อืม
วันรุ่งขึ้นนี่ก็คือไข้ก็ลด ลดลงแต่ว่า
อืม ค่ะ
พี่ไม่ได้รายละเอียดของยาที่จะต้องทานเนาะมันไม่ได้รายละเอียดตรงนั้นมาเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ไม่ค่อย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยบอกอะไรแล้วคนดูแลก็ไม่ค่อยกล้าถามหมอน่ะแต่ที่เขาถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า
ค่ะ
วันก่อนที่จะได้ทานอูมิเข้าไปเนี่ยกับ4วันหลังจากที่พี่สาวเขาอัด คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงโควิดเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันพีคสุด7วัน
ค่ะ
รอดก็รอดไม่รอดก็คือไม่รอดเพราะมันเร็วมาก
อืม อืม ค่ะ
เขาก็อัดเต็มที่เลยเท่าที่เขาจะดูดได้เนี่ยแหละ
ค่ะ
พอหลังจาก4วันไปแล้วเขาถ่ายรูปมาให้พี่ดูคือเขาก็โทรมาร้องไห้เลยนะ ว่า
อืม
คุณหมอก็ไม่ตัดสินใจว่าจะ ไม่เอาเด็กออกก็คือจะไม่เอาออกก่อนน่ะคือจะให้
อืม ค่ะ
ดูตามอาการไปแต่คิดว่าปลอดภัยหมอเขาก็เพราะว่ามันอีกไม่กี่สัปดาห์ก็คือครบคลอดใช่ไหม
ค่ะ แต่ข้ออืม
แล้วก็หน้าแม่เนี่ยคือ เหลือแค่ออกซิเจนอ่อนอ่ะ คือไม่ต้องใช้เครื่องใหญ่แล้วอ่ะอันนั้นคือเขาก็ถ่ายรูปมาให้เดี๋ยวพี่จะส่งรูปให้ในกลุ่ม
อืม ค่ะ
คือมันเห็น
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาคือพี่สาวเขาโทรมาเนี่ยเหมือนกับว่า มันมหัศจรรย์ที่ช่วยให้น้องเขาเหมือนรอดตายอ่ะเขาพูดแบบนี้เลยคือเป็นตายเท่ากันเดี๋ยวพี่จะเขียนไปเขาบอกเลยว่าเขาขอบคุณอูมิมากๆคือเป็นตายเท่ากันแล้วก็ร้องไห้อ่ะเรารู้สึกว่า
ค่ะ อืม อืม
เฮ้ยเราประทับใจแล้วเรา รู้สึกว่าขอบคุณอูมิไปกับเขาด้วยว่า
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาได้ทานเยอะอ่ะแล้วพี่ก็เชื่อมั่นคือตัวเราเชื่อมั่นอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกดีใจกับครอบครัวเขาด้วยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยมันรุนแรงมากเนาะ
ค่ะ มันรุนแรง ค่ะ
แล้วในขณะที่ คนติดเท่ากับ มีหนึ่งคนเป็นแม่อีกหนึ่งคนที่ทุกคนรอความหวังจะออกก็คือเด็กน้อย
อืม
วันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ฟังว่า อูมินี่มันช่วยได้เห็นชัดๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันให้ฟังนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.